คลิปกระโดดที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ทำกันยังไง เดี๋ยวถ่ายด้วยมือถือแล้วก็ไปตัดในแอป TikTok กัน ให้เราตั้งกล้องในมุมต่ำๆแล้วก็ถ่ายวิดีโอยาวๆไปเลย จะกระโดดกี่ทีก็แล้วแต่ว่าจะไหวเท่าไหร่นะครับ เอาซะหอบเลย เสร็จแล้วก็มาเปิดแอป TikTok กัน กดบวก แล้วกดเพิ่มวิดีโอที่มุมล่างขวา กดเลือกวิดีโอที่เราถ่ายมาเมื่อกี้นี้ครับ เสร็จแล้วกดถัดไป เราก็จะได้วิดีโอกระโดดยาวๆมาแบบนี้เลย กดไปที่สัญลักษณ์ตัดต่อ แล้วค่อยๆเลื่อนหาจุดที่เรากำลังจะกระโดดครับ เลือกเฉพาะช่วงที่ลอยอยู่กลางอากาศ แตะไปที่แถบวิดีโอหนึ่งครั้ง แล้วกดคำว่าแบ่ง ฟุตเทจของเราจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ชิ้นครับ เลื่อนไปหายังจุดที่เรากำลังจะกระโดดและเท้าลอยขึ้นเล็กน้อย พอเท้าลอยปุ๊บ มากดที่แบ่งทันทีครับ ย้อนกลับไปกดท่อนก่อนหน้านี้ กดลบที่ถังขยะ ท่อนที่เรายืนที่พื้นก็จะหายไปเหลือแต่ท่อนกระโดด ถ้ามองไม่ถนัดก็ขยายดูได้ครับ ผมจะเลือกตัดเฉพาะท่อนที่กำลังลอยอยู่เอาไว้ แล้วก็ท่อนที่ยืนอยู่ที่พื้นเนี่ยลบทิ้งไปครับทำแบบนี้จนจบคลิปเลย เสร็จแล้วก็มาเลือกเพลงกัน อันเนี้ยเพลงที่เขาให้มาเราไม่เอา เราแตะไปหนึ่งครั้งแล้วเราก็กดไปที่ถังขยะ กดไปที่รูปตัวโน้ตหนึ่งครั้งเพื่อเลือกเพลงใหม่ เพลงที่ใช้ที่ฮิตกันเรากดบันทึกรายการโปรดไว้ก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็กดใช้ได้เลย เสร็จแล้วกดกากบาทออกได้ ต้นเพลงเนี่ยถ้ามันไม่พอดีมันมาเร็วเกินไป เราก็สามารถตัดออกได้แบบกดค้างไว้แล้วก็ลากแบบนี้เลยครับ สามารถเลื่อนขยับได้ตามต้องการเลย เพื่อที่จะให้ตรงจังหวะดูตรงท้ายเพลงให้จบด้วยนะ เสร็จแล้วกดลูกศรด้านบน เขียนข้อความแคปชั่นต่างๆ แล้วก็โพสต์ได้เลยครับ เราก็จะได้คลิปวิดีโอที่กระโดดไม่หยุดแบบนี้เลยนะทำได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย แล้วอย่าลืมกดเซฟ กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามช่อง DOODEE ด้วยนะครับ